วิธีรับประทานผักและผลไม้อบกรอบให้ปลอดภัยต่อสุขภาพ 1. ควรเลือกซื้อผักและผลไม้อบกรอบที่แปรรูปด้วยการแช่เยือกแข็ง หรือทอดแบบสูญญากาศ เพื่อหลีกเลี่ยงน้ำมันตกค้างจากการทอด 2. ควรเลือกซื้อผักและผลไม้อบกรอบที่มีฉลากแสดงคุณค่าทางโภชนาการ และการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เลือกชนิดผักและผลไม้อบกรอบที่ให้พลังงานต่ำ และมีเส้นใยอาหารสูง เช่น ผักใบเขียว บรอกโคลี แครอท หรือกระเจี๊ยบเขียว 3. ควรรับประทานผักและผลไม้อบกรอบหลากหลายชนิด เน้นผักหลายสี เพื่อให้ได้สารอาหารหลากหลาย ร่วมกับรับประทานอาหารหลักให้เพียงพอ โดยเฉพาะโปรตีน เช่น โยเกิร์ตไขมันต่ำ นมไขมันต่ำ หรือถั่วต่างๆ 4. ไม่ควรรับประทานผักและผลไม้อบกรอบมากเกินไปในแต่ละวัน เนื่องจากอาจได้รับพลังงานมากเกินไป โดยเฉพาะผักและผลไม้ชนิดที่ให้พลังงานสูง 5. ไม่ควรรับประทานผักและผลไม้อบกรอบที่มีปริมาณเกลือ น้ำตาล หรือผงปรุงรสมาก โดยสังเกตได้จากฉลากโภชนาการข้างบรรจุภัณฑ์ 6. ไม่ควรรับประทานผักและผลไม้อบกรอบทดแทนการรับประทานผักและผลไม้สดทั้งหมด ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน